ว่าด้วยเรื่องของการเติมเลเซอร์นะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ เวลาเราทำเลสิกและสไมล์ด้วยเวลาผ่านไปเรานั้นเนี่ยใช้จอเยอะ เราอาจจะมีสายตาสั้นขึ้นได้ ในบางคนก็บอกว่า อืม เราอยากจะเติมเลเซอร์เหลือเกิน แน่นอนค่ะ นี่คือหัวใจของการทำเลสิกและสไมล์คือสามารถเติมเลเซอร์ได้ ถ้ากระจกตาหนาเพียงพอ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า แต่ละวิธีนั้นเราใช้วิธีการเติมอย่างไร ทำอย่างไรจะเติมได้ รวมทั้งในการเติมนั้นหัวใจมีอะไรบ้างนะคะ วิธีแรกเลยก็คือ PRK ค่ะ ในการเติมเลเซอร์ PRK เราอาจจะทำ PRK ซ้ำ หรืออาจจะทำเลสิกบน PRK ก็ได้นะคะ ซึ่งในการนี้ทั้งหมดทั้งมวลกระจกตาต้องหนาพอ และกระจกตาต้องมีความแข็งแรงพอที่จะเติมเลเซอร์ได้ใน PRK ถ้าจะเติมเนี่ยก็หลัง สาม เดือนขึ้นไป โดยที่ตาต้องนิ่งแล้ว วิธีที่สองก็คือ SBK หรือว่า เลสิก นะ เราจะเปิดฝาของกระจกตาอันเดิมนั่นแหละค่ะ ยกขึ้นมาแล้วก็เจียระไนเหมือนกับทำเลสิก แล้วปิดฝาเดิมกลับ บางคนก็ใส่คอนแทคเลนส์ให้ไปด้วยในคืนแรกหลังทำ แน่นอนการตรวจก็ต้องดูว่ากระจกตามีความหนา และรูปร่างแข็งแรงเพียงพอที่จะทำได้ ในการเติมเลเซอร์หลังทำ SBK หรือเลสิก FemtoLASIK เราต้องรอ สาม เดือนขึ้นไป และค่าสายตานิ่งแล้ว ถ้ายังไม่นิ่งต้องรอจนกว่าจะนิ่งนะคะ ในวิธีการที่สาม คือการทำ Relex Smile เราเติมยังไงบ้าง ด้วยความที่ Relex Smile แผล สอง มิลลิเมตร เป็นแผลเล็ก การเติมเลเซอร์นั้นก็ทำได้หลายวิธี วิธีแรกคือทำ PRK เลย ก็คือขูดผิวกระจกตาด้านบนของ Relex Smile ข้อเสียคือหายช้าค่ะ บางทีกว่าจะเห็นชัดเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าการทำ PRK ทั่วไปเสียอีก เพราะฉะนั้นคนที่ทำ Relex Smile บอกไม่เอา เอาแบบหายเร็ว พอแบบหายเร็วนะ เราก็ขยายแผลจากแผล สอง มิลลิเมตรเนี่ยขยายเป็น ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เราเรียกวิธีการนี้ว่า Circle นะคะ คือการใช้เลเซอร์ขยายแผลเพิ่ม แล้วก็เปิดมาเหมือนกับเลสิก แล้วเจียระไนแผลและปิดแผลกลับ ในการทำสไมล์นั้นเราก็ต้องรอประมาณ หก เดือนขึ้นไป ถึงจะทำการเติมได้ และหัวใจสำคัญก็คือ เอ่อ ต้องมีค่าสายตาที่นิ่งแล้วนะคะ ในการเติมเลเซอร์นั้นเราจะเห็นว่าทำได้ไม่ยากอะไร ขอให้คุณมีกระจกตาที่หนาเพียงพอ ดังนั้นการตรวจละเอียดต้องมาเต็มเหมือนอย่างกับก่อนเราทำนะคะ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องดูว่าภาพกระจกตาในวันนี้เป็นยังไง เติมอะไรได้นะคะ แต่การเติมได้นี่ก็คือหัวใจของการรักษาสายตา แล้วก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่ทำให้การรักษาสายตานั้นมีความนิยม เพราะเขาปรับแต่งได้เติมได้นั่นเองค่ะ